K ทู Fortress Onyx Black สีใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอย เต็นท์ K ทู รุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมใช้กันมากที่สุด จะสวยงามและน่าใช้มากแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือเต็นท์ K ทู Fortress สีดำ Onyx Black สีใหม่ล่าสุดของรุ่น Fortress ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์ตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างไปจากตัวเดิมบ้างไปครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย มาครับ เรามาแกะดูอุปกรณ์กันเลย สายรัดนะครับ นี่ก็จะเป็นเชือกเชือกให้มาเป็นสีดำนะสิบเส้น สมอบกอลูมิเนียมน้ำหนักเบาให้มาสิบสามตัว นี่ครับและนี่ก็เป็นเสาโครงเต็นท์ขนาดใหญ่ สีดำเช่นกันครับ ฝาชิดเต็นท์สีดำแล้วก็ตัว inner ก็จะเป็นสีดำ ซึ่งจะแตกต่างกับตัวสีอื่นที่จะเป็นสีเทานะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปกางเลยครับ วิธีการกางก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ผมจะมีรีวิวการกาง เต็นท์ Fortress นะครับไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับลองกลับไปดู วิธีการกางได้นะกางง่ายครับกางเหมือนกันเลย Flysheet เป็นผ้า ripstop สองหนึ่งศูนย์ ที นะเคลือบกันน้ำ สามพันห้าร้อย มิลนะไม่ต้องห่วงเรื่องกันน้ำกันฝนเลยนะครับ สบายมากเอาอยู่อ่าส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นโลโก้ Onyx Black ตรงนี้เลย สวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันครับ inner นะครับจะเป็นสีดำเนาะเป็นสีดำเหมือนกับตัว flysheet เต็นท์เลยก็จะดูสวยงามซึ่งตัดกับโลโก้ เค ทู สีขาวตรงนี้จะเด่นมากเลยสวยงามมาก ซิปที่ให้มาใหญ่ขึ้นนะครับรูดจัดเก็บง่าย ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะครับไซส์ขนาดก็กว้าง สองร้อยห้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ยืนได้สบายๆเลยครับแล้วก็โปร่งโล่งสบายเหมือนเดิมพื้นเต็นท์เป็นผ้าออกฟอร์ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี เคลือบกันน้ำถึง หกพัน มิล ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำจะเข้าเลยครับสบายๆนะ inner จะเป็นผ้า พี ยู สองหนึ่งศูนย์ ที ช่วยเรื่องการระบายอากาศได้ดีนะครับลดการเกิด condense ได้ด้วยนะครับ นี่ครับประตูหน้าหลังก็เปิดได้สองฝั่งเหมือนเดิมซิปใหญ่รูดง่ายนะนะครับก็สามารถม้วนเก็บได้ตัวนี้ครับมีตัวล็อกให้ตัวนี้นะครับ จุดแขวนไฟก็มีให้ จุดใส่อุปกรณ์ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายรีวิวคลิปอยู่นะครับตอนเที่ยงเลยนะ เที่ยงแบบแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ ก็มีความอบอ้าวอยู่บ้างแต่ถ้าพอเปิด ประตูออกทั้งทั้งหน้าทั้งหลังก็รู้สึกว่ามันจะระบายอากาศได้ดีขึ้นนะ ระบายอากาศได้ดีขึ้นถ้ามี tarp คลุมด้านบนนะครับก็จะยิ่งสบายเลย อุปกรณ์เสริมนะครับอย่างเช่น ground sheet นะแล้วก็ชุดเสาหน้า terrace ตัวนี้นะครับก็สามารถซื้อเพิ่มได้ และนี่ก็เป็นเต็นท์ K ทู Fortress สีดำ Onyx Black สีใหม่ล่าสุดของ Fortress ครับ เป็นยังไงบ้างครับน่าใช้กันไหมครับอ่าอยากได้กันแล้วใช่ไหมครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ ร้าน ADCamp อุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่าครับและตัวแทน เค ทู ทั่วประเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการแคมปิ้งนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ